สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์และก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะการทำนายดวงชะตานะคะจะทำให้ท่านได้รับทราบสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้านะคะแล้วเราก็จะได้หาแนวทางรับมือแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหานะคะปัญหาที่ อาจจะหนักแต่เราสามารถหาวิธีการรับมือได้ก็อาจจะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเบาลงหรือปัญหาใดที่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถหาแนวทางหลีกเลี่ยงได้ก็จะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็จะได้ทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 65 นี้นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะให้ท่านใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 65 นี้นะคะดวงชะตาของท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทั้งในด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะเรามาเริ่มต้นทางด้านของการงานกันก่อนนะคะ สำหรับทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 65 นี้นะคะท่านมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือได้งานใหม่นะคะท่านใดที่ยังไม่มีงานทำนะคะก็ จะได้มีงานทำนะคะหรือท่านใดที่อยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะก็จะมีคนมาชักชวนให้ไปทำงานด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบการลงทุนหรือทำธุรกิจนะคะในช่วงนี้ยังไม่แนะนำให้ทำการลงทุนใดๆนะคะเพราะว่าถ้าลงทุนในช่วงนี้ท่านอาจจะได้รับผลตอบแทนหรือผลกำไรที่ไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไว้นะคะ ถ้าคิดจะลงทุนในช่วงนี้นะคะควรจะงดหรือว่าลดการปริมาณการลงทุนลงไปนะคะหรือเลื่อนออกไปก่อนจะดีกว่านะคะ การจะลงทุนอะไรก็ให้พยายามคิดแล้วก็ศึกษาถึงผลดีผลเสียให้ดีก่อนนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะจะยังมี คนที่คอย support ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาแก่ท่านนะคะแล้วก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ในการทำงานนะคะไม่ว่าท่านจะหยิบจะจับจะทำงานอะไรนะคะงานของท่านจะโดดเด่นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ร่วมงานเนี่ยจะรู้สึกดี จะชื่นชอบในการทำงานของท่านนะคะ ท่านจะมีเครดิตดีในงานนะคะได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญสำคัญนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานไม่ทันเวลาหรืออาจจะเสร็จไม่ทันกำหนดหรืองานเสร็จไม่ตรงตามเวลานะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารเจรจาการพูดคุยนะคะ ที่จะทำให้งานของท่านเนี่ยอาจจะติดติดขัดขัดได้นะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะการติดต่อเจรจาพูดคุยในเรื่องต่างๆก็ต้องมีการสื่อสารพูดคุยให้ชัดเจนนะคะแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนเพื่อป้องกันความผิดพลาดในงานด้วยนะคะ ในบางท่านอาจจะมีเรื่องของ ความเครียดแล้วก็การกดดันตัวเองที่จะต้องทำงานให้สำเร็จอย่างที่ท่านได้ตั้งใจไว้นะคะดังนั้น ท่านก็อย่าได้เคร่งเครียดมากจนเกินไปนะคะพยายามหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลายบ้างนะคะแล้วท่านจะรู้สึกว่า ท่านสมองปลอดโปร่งแล้วก็จะสามารถ คิดจัดการแล้วก็ทำงานในรับผิดชอบของท่านได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ สำหรับทางด้านการเงินนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 65 นี้นะคะท่านจะมีเงินใหม่ๆเข้ามานะคะแต่อาจจะไม่ได้ในทันทีนะคะอาจจะต้องรอก่อนแต่ว่าจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะท่านมีโอกาสจะต้องเสียเงินไปกับการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะเราอาจจะต้องมีการเสียเงินไปกับความใจดีของท่านนะคะเช่นอาจจะมีคนมายืมเงินแล้วไม่ได้ อาจจะไม่ได้คืนนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะพิจารณาให้ดีดูเครดิตของคนที่มายืมให้ดีนะคะ ถ้า เครดิตไม่ดีไม่น่าไว้ใจก็อย่าเพิ่งไปให้ยืมนะคะเพราะว่าโอกาสไม่ได้คืนจะมีสูงนะคะ แล้วก็การเงินของท่านจะเริ่มดีขึ้นนะคะจะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะท่านจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นแต่ว่าในช่วงนี้นะคะท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ในเรื่องของเอกสารหรือสัญญาต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ จะเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้ให้อ่านให้ละเอียดนะคะให้พิจารณาให้ดีก่อนนะคะต้องละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนเพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ แล้วก็พยายามเซฟเงินไว้ให้ดีนะคะเพราะว่ายังมีเรื่องที่ท่านจะต้องจับจ่ายใช้สอยอีกเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเสียเงินไปกับการ ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลนั้นอาจจะเนื่องจากการเจ็บป่วยของท่านนะคะหรืออาจจะต้องมี ของเสียของชำรุดในบ้านหรือรถนะคะอาจจะต้องเกิดการซ่อมแซมบ้านรถนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ สำหรับทางด้านความรักนะคะคนที่มีคู่นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องการจะควบคุมสถานการณ์ความรัก ให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการนะคะจะมีเรื่องของ รักสามเศร้าหรือมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะอาจจะมาในรูปแบบของญาติผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของท่านกับคู่ของท่านนะคะซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็คิดอยากที่จะออกมาจากตรงนั้นนะคะ สำหรับคนโสดนะคะท่านจะมีความรู้สึกที่อยากจะ ยังรักยังรอคนรักเก่าอยากให้เขากลับมานะคะแต่ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอาจจะมาจากคนรอบข้างที่แนะนำมาให้นะคะบางคนอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคนในลักษณะที่มาหายหายนะคะแต่ว่าแอบส่องท่านอยู่ตลอดเวลา ท่านมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนรักเก่าหรือคนคุยเก่านะคะมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาขอคืนดีนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องที่จะเกิดจากทางด้านกระดูกเข่าขานะคะหรือว่าโรคออฟฟิศซินโดรมจากการทำงานหนักนะคะแล้วก็สายตานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้หาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าเครียดมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะ มีความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของท่านได้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์และทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาร่ำรวยนะคะมีโชคลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ